หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กับผมพระมหาอดิศักดิ์ อุปวัฒโนนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ พระเดชพระคุณหลวงตา พระครูภาวนากิจจาธรนะครับ พร้อมด้วยลูกศิษย์ลูกหานะครับ ออกรับบิณฑบาตในวันพระวันนี้นะครับนี่ เด้อ ถัดจากพระเดชพระคุณหลวงตาไปก็เป็นหลวงพ่อรองเจ้าอาวาสนะครับ หลวงปู่พระมหาประกอบสัมปโยโคนะครับ ราชทินนามใหม่นะครับ พระครูสุนทรสุตตานุกูลนะครับ ยังไม่คุ้นชินนะครับ เด้อ เมื่อคืนพระเดชพระคุณหลวงตาก็ไปแสดงธรรมนะครับ ที่วัดสร้างทอนะครับ ถ้าพูดผิดก็ขอโทษขออภัยนะครับ หลวงปู่พระมหาประกอบสัมปโยโคนี่ก็ไปสวดนะครับ สวดพุทธาภิเษกสมโภชนะครับ อากาศหนาวนะครับนี่
นิพพานะปัจจโย โหตุ
นะครับ มีมือกล้องนะครับนี่ มือกล้องตัวน้อยนะครับนี่
เมื่อคืนนี่อาจารย์พระครูสุตตะธรรมรังสี อาจารย์มหามานพเพิ่นเข้าบุญเด้อ เพิ่นว่าโยมแม่ถึงแก่กรรมแล้วกัน เพิ่นว่าเก็บไว้หลายมื้ออยู่ วันที่ 28 มนต์คณะสงฆ์วัดบ้านเก่าบ่อ ไปสวดพระอภิธรรมยอดมุกเพิ่นว่า ญาติโยมทั้งหลายก็ปลงธรรมสังเวช นอกจากนั้นผู้บ่ได้ยินข่าว หลวงพ่อมหาลิขิต พระครูสิริมงคลคุณ เจ้าอาวาสวัด
แม่อ่อนคนบ้านไกลนะครับ
ผู้ศรีคุณคันธรส ก็ได้ถึงแก่มรณภาพเด้อ 89 ปี 25 พรรษา หลวงปู่เพิ่นเป็นข้าราชการ ได้เป็นครูบ่ ครูเกษียณอายุราชการ จั่งค่อยได้มาบวช บวชจนได้เป็นพระครูสัญญาบัตร อันนี้เพิ่นก็ตั้งศพบำเพ็ญกุศลที่วัดศรีคุณคันธรส บ้านนาคูเด้อ ส่วนกำหนดการพระราชทานเพลิงศพนั่นก็ค่อยฟังอีกเทื่อหนึ่ง เพราะเป็นพระมหาเถระผู้ใหญ่อาจสิมีกำหนดการพิธีการจั่งใด ญาติโยมต้องไปฟังอีกเทื่อหนึ่ง อันนี้ปลงธรรมสังเวช เห็นบ่ ผู้เพิ่นฟ้าวเพิ่นก็กลับก่อน <laughs> เนาะ เพราะฉะนั้น ชีวิตเป็นของบ่แน่นอน ความตายเป็นของแน่นอน ญาติโยมทั้งหลาย ตั้งอยู่ในความบ่ประมาท พิจารณาถึงความตาย คือเฮาไปงานศพแต่ละเทื่อนั่นแหละ อวัสสัง มยามริตัพพัง คำบริกรรมภาวนาเด้ อวัสสัง มยามริตัพพัง เราต้องตายแน่ๆ เราต้องตายแง่ๆ แต่เด้อ <laughs> มันสิได้เกิดความบ่ประมาท บ่ให้ไปเล็งใส่ผู้อื่น มึงต้องตาย บ่ให้ว่า เองต้องตาย บ่ให้ว่า เราต้องตายแง่ๆ ซั่นเด้อ ไม่วันนี้ก็วันหน้า ว่าซั่น นี่มันจั่งสิตั้งใจสร้างคุณงามความดี บำเพ็ญบารมี การไปงานปลงธรรมสังเวช ไปร่วมการร่วมงานนั่น มันมีมาตั้งแต่โบราณกาลเด้อ คืออดีตชาติของพญาสากุลบุตร เห็นบ่ เพิ่นเป็นสัปเหร่อนั่นเด้ พร้อมบริวาร 54 คน เป็นสัปเหร่อไปเก็บสรีระซากศพของคนตายบ่มีญาติ มาทำการฌาปนกิจ เอาเหลาเอาไม้เสียบพลิกแพลงให้เกิดไหม้ ทำสรีระกิจ ทำฌาปนกิจ จนได้อสุภสัญญา ความบ่สวยบ่งาม บ่จีรังยั่งยืนในร่างกายสังขาร ก็เลยมาบอกพ่อกับแม่ พ่อกับแม่ก็พิจารณาได้อสุภกรรมฐานไปนำกัน ด้วยอานิสงส์นั่นแหละเป็นเหตุให้เพิ่นมาเกิดในตระกูลของเศรษฐีในเมืองพาราณสี สมบูรณ์ด้วยสมบัติพัสถาน คนรับใช้ หญิงงามก็ให้การบำรุงบำเรอ ตีสีตีเป่า ขับร้องบรรเลงฟ้อนรำให้ความบันเทิง จนมื้อหนึ่งนางสนมหลับแต่หัวค่ำ หลับแต่หัวค่ำเป็นหยัง เป็นเพราะว่าเจ้านายคือยาสะนั่นเพิ่นหลับ นางสนมนางคนรับใช้ก็เลยว่าเจ้านายหลับแล้ว เฮาก็ควรพักผ่อน ก็เลยเผลอหลับไป บางคนก็นอนโกนคอคอ คือหลวงพี่ยักษ์เมื่อคืนนี่นอนก็บ่หลับเมื่อคืน หลวงพี่ยักษ์โกนแฮงหลาย <laughs> บางคนก็น้ำลายไหล บางคนก็เสื้อผ้าหลุดลุ่ย ยาสากุลบุตรตื่นขึ้นมากลางดึก เห็นคนขับร้องฟ้อนรำ ปานประหนึ่งว่าป่าช้าผีดิบ เพิ่นได้เห็นบ่ อานิสงส์มันเป็นแรงผลักดัน เฮ็ดให้เกิดธรรมสังเวช คันหากยังเพลิดเพลินในชีวิตในกามคุณอยู่นี่ ธรรมะบ่ทันได้เกิด ก็เลยเกิดความเบื่อหน่าย อุทานออกไปว่า ที่นี่วุ่นวายน้อ ซั่นไปบ่น ที่นี่ขัดข้องน้อ ซั่น ย่างลงจากปราสาท เข้าไปที่พระวัด ในเมืองพาราณสี ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน พุทธเจ้าทราบอุปนิสัย เพราะพระองค์เป็นสัพพัญญู ใครเล่าจะล้ำเลิศเหมือนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราท่านทั้งหลาย พระองค์ทราบอุปนิสัย ตอนนั้นประมาณตี 4 พระองค์กำลังเสด็จจงกรมหน้าพระคันธกุฎี ก็เลยตรัสว่าที่นี่ไม่วุ่นวาย ที่นี่ไม่ขัดข้องนะ เชิญท่านมาทางนี้นะ เราจะแสดงธรรมให้ฟัง จนยาสะนะ ก็ไปฟังธรรม จนได้ดวงตาเห็นธรรม บรรลุเป็นอริยบุคคลชั้นโสดาบัน ในเมื่อพ่อกับแม่ออกติดตามหา ได้ฟังธรรมรอบที่สอง ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ ตั้งแต่ยังบ่ทันได้บวช ในที่สุดก็ขอบวช นี่แหละญาติโยมทั้งหลาย การที่เฮาไปงานปลงธรรมสังเวช พิจารณาถึงความจริงของสังขารร่างกายชีวิต เกิดอสุภสัญญา นะ เห็นพระไตรลักษณ์ เห็นธรรมะเกิดขึ้น มันเป็นอุปนิสัยส่งต่อ
สุดท้ายและท้ายสุดนะครับ คุณแม่ชีละเอียด ศรีมูนะครับ
เกิดความเบื่อหน่าย เกิดวิราคะ
นะครับ หมานกว่าเพื่อนนะครับนี่ <laughs> เดี๋ยวสิถ่ายรูปลงเฟซเลยเด้อนี่เด้อ เอานี่ละ เอา สาธุ สาธุ
ไปงานแต่ละงานมันมีความสำคัญ มีความหมาย
นะครับ เอา ขอหยุดการถ่ายวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อนเด้อ